จริงหรือเปล่าไม่รู้ การเปลี่ยนความคิดที่ดี หรือที่เรียกว่าการเปลี่ยน mindset ให้มีความคิดไปในทางที่ดี เป็นในทางเชิงบวกมากขึ้น เป็นการเพิ่มพลังให้กับหัวใจ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะการเปลี่ยนแปลงความคิดทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ครอบครัวที่ดีจะเยียวยาทุกสิ่ง เพื่อนที่ดีจะเยียวยาทุกสิ่ง คนข้างๆที่ดีจะเยียวยาทุกสิ่ง สภาพแวดล้อมที่ดีจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่ก็คงไม่เท่ากับการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่ดี น่าจะเยียวยาได้ทุกสิ่งมากกว่า เพราะจะเป็นการเยียวยาที่หัวใจ รวมกระทั่งความคิดทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในแต่ละวันนะคะ บ๊ายบาย